เพื่อนๆครับคู่นี้เป็นรองเท้า Daily Trainer นะครับที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนด้วยของ 361 นะครับรุ่น Half Run 2.0 นะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้นะครับ มาเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันนะครับผมก็ใส่เสื้อสีดำแล้วก็รองเท้าสีดำมารีวิว นะครับหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบนะครับนี่คือหน้าตาของ Half Run นะครับ 2.0 นะเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนเลย ของ 361 นะครับเอาจริงๆนะผมก็แทบจะลอง 361 มาหลายรุ่นเหมือนกันแล้วก็ที่ลองไปเนี่ย ก็จะมีแผ่นคาร์บอนมาตลอดนะครับโอเคมันจะมีรุ่นอย่าง Pop Blaze อย่างเงี้ยที่ไม่ได้มีคาร์บอนนะครับแต่เป็นรองเท้าแบบ จ็อกกิ้งนะฮะแล้วก็จะมี Bio Speed Team นะนั่นเป็นรองเท้าแบบตัวซ้อม Racing นะครับพื้นบางนะอันนั้นก็จะไม่มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันนะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนและไม่มีแผ่นอะไรเลยนะฮะเป็น Daily Trainer จริงๆนะครับมาด้วยโฟมแบบเพียวๆจุดเด่นของมันก็คือโฟม Extreme Light นะครับ EXTREM และตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขียนมันเป็นตัว E หรือว่าเขียนเลข3มาเขาอาจจะพลิกนะเอาตัว E กับเลข3มาพลิกกันก็ได้นะครับ Extreme Light นะฮะโฟม ตัวนี้เนี่ย เท่าที่ผมจับแล้วสัมผัสนะครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือน้ำหนักที่เบาครับ คู่นี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่237กรัมในขนาด9 US นะ หรือความยาวของ EUR ก็คือ43 EUR นะครับ265 CHN นะฮะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะปกติแล้วผมอะสั่ง265คือสั่ง43 EUR เนี่ยมันจะต้องเท่ากับ 9.5 US ผมก็ มึนๆกับไซส์ของรองเท้าเหมือนกันนะช่วงนี้ โดยเฉพาะแบรนด์จีนอย่างคู่นี้อย่างเงี้ย361อย่างเงี้ยปกติ43 EUR มันจะต้องเป็น 9.5 US นะอันนี้มันมาเป็น9 US งงเหมือนกันนะครับโอเคจุดเด่นจุดแรกนะครับนั่นก็คือโฟมที่มีชื่อว่า Extreme Light ซึ่งผมไม่เคยเจอ ผมเจอก็ CQT Extreme CQT Frame นะ ที่คุ้นเคยกันนะครับแล้วก็จะมีรุ่นไหนอ่ะ CQT Tech อะไรอย่างเงี้ยคือ อันเนี้ยเพิ่งเคยเจอว่าเป็น Extreme Light นะแล้วก็น้ำหนักที่เบา237กรัมในขนาด9 US นะครับหรือว่า43 EUR ซึ่งถ้า บวกเข้ามาเป็น 9.5 US เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะบวกอีกสักประมาณ 5-6 กรัมได้ก็น่าจะราวๆสัก242 244อะไรเงี้ยแถวๆนี้นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ ตัวของมันเองแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ยังคงเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่มีน้ำหนักที่ดีอยู่เลยนะฮะส้นเท้าคู่นี้สูงอยู่ที่ 30มิลลิเมตรนะครับหน้าเท้าสูงอยู่ที่ 24 มิลนะครับหน้าผ้าเป็น Engineer Mesh ซึ่งดูมีความโปร่งมีความบางนะครับน้ำหนักโดยรวมมันเลยบางเบาไง insole ด้านในถอดออกมาได้นะครับเพื่อนๆสามารถถอดเปลี่ยน insole ได้นะครับแล้วก็อีกจุดเด่นจุดหนึ่งนะซึ่งไม่บอกไม่ได้ไม่พูดไม่ได้เลยนะคือราคาที่เบาพอๆกับน้ำหนักรองเท้าเลยผมได้คู่นี้มา 1,100 บาทนะครับซึ่งมันอยู่ที่ช่วงเวลานะเพื่อนๆนะบางทีเพื่อนๆอาจจะได้อยู่ที่สักประมาณ 1,300 1,200 1,300 อะไรเงี้ยแต่วันที่ผมได้มาคู่นี้คือ 1,100 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับบริเวณรอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มนะครับ ใส่สบายนะครับลิ้นรองเท้าก็หนานุ่มดีนะครับแล้วก็บริเวณ ตรงนี้มีกิมมิคนิดนึงคือมี ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะกับการใส่สายยางยืดที่ตรงส้นเท้านะครับตรงนี้นะฮะใส่มาตรงนี้ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่านะครับโอเคคงไม่ค่อยมีประโยชน์กับการวิ่งเท่าไหร่นะแค่ใส่ให้มันดูดีไซน์สวยๆเก๋ๆไปเท่านั้นเองดูที่ outsole นะครับเพื่อนๆครับ outsole เนี่ยก็มาเต็มนะมาตั้งแต่หน้าเท้าจดปลายเท้านะครับเพียงแต่ว่าเขาก็พยายามเจาะลดทอน outsole ลงในจุดที่มันไม่ค่อยสำคัญนะครับซึ่งมันก็ส่งผลโดยรวมให้น้ำหนักคู่นี้มันเบาลงอย่างชัดเจนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆมีอีกไหมคู่นี้เป็นสีดำล้วนนะครับแล้วก็บริเวณโลโก้ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสีแมลงทับสีเขียวสะท้อนแสงบางๆจางๆนะครับมี ตัว reflect ตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็ reflect ตรงไหนบ้างไม่มีละนะโดยรวมก็เป็นสีดำล้วนเลยใส่ไป run club อย่างนี้สบายๆคู่ละ 1,100 บาทเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบรองเท้าคู่นี้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ผมไปรีวิวภาคสนามให้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
เพื่อนๆครับมาดู size fitting นะครับของรองเท้าคู่นี้กันนะครับ 361 Half Run 2.0 นะครับเท้าผมยาวจริงคือ 265 นะครับเท้ายาวจริงคือ 265 นะ คู่นี้เนี่ยผมเลือกมาที่เบอร์นี้ครับ 43 EUR 9 US 265 CHN นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โดยปกตินะถ้าผมเลือก 361 นะครับผมจะเลือกที่เบอร์ 9.5 US ครับเพื่อนๆ 9.5 US อ่ะมันจะตรงกับ 270 แล้ว EUR เนี่ยมันจะตรงกับ 43 แต่ผมไม่แน่ใจไม่มั่นใจและงงมากเลยคือทำไมรุ่นนี้เนี่ยในMarketplace ที่ผมซื้อเนี่ย มันเป็น 43 EUR แต่มันดันเป็น 9 US ก็ไม่รู้คือมันหายไป 0.5 ทีนี้การที่มันหายไป 0.5 เนี่ยครับมันส่งผลยังไงบ้างนะครับ นั่นก็คือปกติผมจะบวกมา 1.5 เซนใช่ไหม ครั้งนี้เนี่ย หน้ามันเลยสั้นกว่าปกติ คือผมอะ ใส่แล้วจะรู้สึกอึดอัดขึ้นมานิดหนึ่ง เดิมทีเนี่ยเวลาที่ผมใส่รองเท้าวิ่งอะครับผมจะบวกมา 1.5 เซนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเทียบกับ รุ่นอื่นๆเนี่ยครับตรงหน้าเท้าเนี่ยตรงนี้มันจะเหลืออีกนิดนึงมันจะเหลือเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งผมใส่แบบนั้นแล้วผมรู้สึกสบายใจแล้วก็สบายเท้ามากกว่า แต่พอมาใส่ลักษณะเนี้ยคือมัน เอาจริงๆอันนี้คือตรงไซส์นะคือเท้าเรายาวจริง265เนี่ย เราก็ควรจะเลือกไซส์265 CHN แบบนี้แหละ แต่พอมาใส่จริงๆแล้วคือ เราจะรู้สึกอึดอัดขึ้นมานิดนึงนะครับปกติผมจะใส่ที่270ถ้าเป็นรองเท้า361นะ270มันจะเท่ากับ 9.5 US เท่ากับ 43 EUR แต่รุ่นนี้นะครับย้ำนะว่ารุ่นนี้นะที่สั่งมาเนี่ยมันไปเจอแบบนี้เข้าครับคือ43 EUR เนี่ยมันตรงกับ9 US ไม่ใช่ 9.5 US นะครับแล้วทำให้คู่นี้ผมใส่แล้วรู้สึกว่าอึดอัดนะ การเลือกไซส์ของรองเท้า361ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผมนะส่วนตัวผมนะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหน ใส่แค่ตรงไซส์บวก1เซนนะครับเนี่ยได้เหลือพอดีพอดีนะครับผมแค่ใส่แล้วรู้สึกอึดอัดนิดนึงเพราะว่าปกติผมจะบวกที่ 1.5 เซนนะครับ ก็มาดูโดยรวมนะครับของการ fitting นะ ด้านข้างเป็นยังไงบ้างก็ โอเคดีนะครับยังพอมี room มี space ให้พอขยับนิ้วเท้าได้แบบสบายๆหน้าผ้านี่บางนะเห็นไหมเห็นถุงเท้าไหมครับถุงเท้าสีดำนะ แปลว่า upper เนี่ย บางนะครับจนมองเข้าไปทะลุเห็นถุงเท้าได้เลย ลิ้นรองเท้าตรงนี้หนานุ่มนะครับบริเวณรอบรองเท้าตรงนี้ก็หนานุ่มนะครับบุนุ่มมาอย่างดี ตรงนี้บริเวณส้นเท้านะครับรอบข้อเท้าตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายตรงนี้ก็ กระชับดีไม่มีปัญหามัดเชือกถึง runner loop แล้วนะครับจบเชือกก็สีสวยนะเชือกเป็นลายจุดๆด้วยมีแต่งแต้มลวดลายบริเวณเชือกนะครับให้มันดูรองเท้าไม่จืดจางมากจนเกินไป <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปรีวิว feeling ของรองเท้าคู่นี้กันนะครับ
หลังจากที่เรา fitting กันแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ 361 Half Run 2.0 นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนรองเท้าแบบเต็มๆแล้วยืนได้แบบสบายๆนะมีบ้างนิดนึงที่ผมรู้สึกว่าบริเวณอุ้งเท้าโดยเฉพาะทางด้านซ้ายมือเท้าซ้ายของผมเนี่ยนะครับมันมีการดันอุ้งมานิดๆแต่ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย support สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มได้นะครับแต่ไม่ได้ confirm 100% นะเพราะว่าจริงๆแล้วรองเท้าคู่นี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อคนเท้าล้มนะครับเพียงแต่ว่าตัวของพื้นโฟมนะครับแล้วก็บริเวณอุ้งเท้าเนี่ยมันถูกดันขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้เหมาะสำหรับคนเท้าล้มใครที่มีปัญหาเท้าล้มอาจจะลองดูรุ่นอื่นของ361ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดล้มไม่มากนะฮะแล้วก็อยากได้ความมั่นคงหน่อยผมว่าคู่นี้ก็พอจะตอบโจทย์ได้ดี อ่ะต่อมาที่ feeling ของโฟมบ้างนะครับโฟมเนี่ยนะฮะตัว Extreme Light เนี่ยเพื่อนๆครับมันมีน้ำหนักที่เบาอย่างที่บอกไปนะน้ำหนักโดยรวมของคู่นี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 237 กรัมในขนาด 9 US ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็น 9.5 US น่าจะสักประมาณ 245 นะหรือว่าประมาณสัก 242 อะไรแถวๆเนี้ยเทียบกับรองเท้า Daily Trainer ในกลุ่มเดียวกันนะครับถือว่ามีน้ำหนักที่เบาทีเดียว Feeling ของโฟมคือออกแนวแบบแน่นแต่ไม่แข็งกระด้างเลยนะไม่มีความกระด้างของโฟมเลยเป็นแบบแนวแน่นหนึบแล้วก็นุ่ม feeling ดีคือถ้าเกิดคนที่ชอบ feel โฟมแบบกำลังดีที่ไม่แข็งเกินไปและก็ไม่นุ่มยวบจนเกินไปอยู่ตรงกลางๆนะครับ 361 Half Run 2.0 เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ได้นะ Extreme Light ได้ตอบโจทย์ได้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ให้มาคือเรื่องของน้ำหนักเบาการตอบสนองรองเท้าคู่นี้มีไหมมีพอสมควรแต่ไม่ได้มีแบบเยอะแยะโฉงฉางมากเหมือนแบบการใส่แผ่นคาร์บอนเข้าไปอยู่ในรองเท้านะครับมีแต่มีไม่เยอะแต่มีซ่อนอยู่ในจังหวะที่เราเร่งความเร็วขึ้นมาใส่คู่นี้นะครับผมไปทดสอบเนี่ยการวิ่งนะครับได้มีโอกาสใช้ครั้งแรกเลยนะคือวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก13กิโลเป็น city run ธรรมดาธรรมดา ก็มีจังหวะที่ต้องวิ่งเร็วบ้างวิ่งช้าบ้างนะครับ รองเท้าจังหวะที่วิ่งเร็วเนี่ยพอเราเร่งความเร็วขึ้นมาโฟมมันก็ ตอบสนองได้ในระดับหนึ่งนะครับคอยมีแรงส่งกลับนะฮะ ตอนที่เราต้องเร่งความเร็วขึ้นมาจังหวะที่เราต้องข้ามถนนแบบนี้นะครับคู่นี้ก็ยังตอบโจทย์ได้ดีต่อมานะครับความมั่นคงในรองเท้าคู่นี้เนื่องจากคู่นี้เนี่ยครับมันไม่ได้นุ่มยวบจนเกินไปทำให้ความมั่นคงของโฟมเนี่ยมีพอตัวนะครับกดแล้วไม่รู้สึกว่ายวบยาบนะครับเดินแล้วยังโอเคอยู่วิ่งช้าๆได้สบายๆไม่รู้สึกเมื่อยไม่รู้สึกว่าต้องเกร็งข้อเท้าเกร็งน่อง เกร็งกล้ามเนื้อเพื่อจะคอยประคองเท้าให้มันอยู่นิ่งๆครับ มันยังพอวิ่งได้แบบเรื่อยๆวิ่งช้าๆก็แบบสบายๆมีตอบสนองเบาๆบางๆจางๆมาหน่อยนึง แล้วก็ไม่ได้นุ่มยั่วจนต้องแบบโอ้โห control ต้องแบบโฟกัสการลงเท้าอะไรแบบนี้ไม่อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าดีเลยสำหรับการทดลองรองเท้าคู่นี้คือผมได้มีโอกาสใส่ไป city run ไปวิ่งที่ประมาณสัก13กิโลเนี่ยแหละครับเราได้เจอภูมิประเทศที่หลากหลายมากนะเวลาเราวิ่งถนนในกรุงเทพอ่ะก็จะมีขึ้นมีลงมีกระโดดข้ามท่อมีวิ่งหลบกับระเบิดอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีจังหวะที่เราต้องข้ามถนนแล้วต้องเร่งความเร็วขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้มีโอกาสใช้รองเท้าในหลากหลาย pace นะครับ แล้วก็มีโอกาสเอาไปซ้อมความเร็วระยะสั้นๆนะเป็น tempo นะอย่างที่บอกไปผมไม่ได้วิ่ง interval training ผมก็ซ้อมได้ประมาณสัก tempo ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณสัก5ต้นๆอะไรแบบนี้รองเท้ามันก็พอตอบสนองได้แบบจางๆแต่จะให้มันหวือหวาเหมือนพวกรองเท้าแบบซิ่งซิ่งทำความเร็วเลยพวกนี้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนับว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่สามารถเอาไปใส่ซ้อมได้ทุกวันนะครับในราคาย่อมเยาแล้วก็คุณสามารถ เร่งความเร็วได้ในบางช่วงบางเวลานะครับแต่ก็ไม่ได้โฟกัสว่ามันจะเอาไปซ้อมทำความเร็วเลยแบบนั้นเป็นรองเท้าอเนกประสงค์คู่หนึ่งก็แล้วกันนะจากแบรนด์361ที่ไม่ต้องมีคาร์บอนก็ได้ก็สรุปโดยรวมถ้าคู่นี้นะครับสำหรับ 361 Half Run 2.0 เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ถ้าผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ ผมว่าคู่นี้ได้เลยนะ โฟมไม่นุ่มจนเกินไปนะครับ โฟมมีความนุ่มกำลังดี ออกไปทางแน่นหนึบแล้วก็นุ่มตามมา มันเหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นวิ่ง กล้ามขาไม่แข็งแรงกล้ามน่องอะไรพวกนี้ไม่ได้แข็งแรงมากนักนะครับ แล้วก็ราคาดีด้วยแค่ประมาณพันต้นๆเท่านั้นเอง ดีไซน์โอเค อันนี้เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะ บางคนอาจจะชอบสีนี้แบบนี้ลายนี้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบนี้ไม่ค่อยถูกโฉลกเลยอ่ะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ดีไซน์เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล แต่ถ้าเกิดฟังก์ชันการใช้งานผมคิดว่าตอบโจทย์สำหรับมือใหม่ได้ เอาไปใส่ซ้อม Daily Trainer คือซ้อมทุกวันนะเอาไปซ้อม Easy นะครับ ซ้อมทุกวันซ้อม Easy ก็ได้นะครับ ซ้อม Tempo ก็ยังพอไหวอยู่นะครับ Interval Training อาจจะหารองเท้าพวกที่เบาเบากว่านี้ บางกว่านี้ วิ่งแล้วสนุกกว่านี้ สับน้ำมันกว่านี้จาก 361 มีหลายรุ่นเลยนะครับ Long Run ผมว่าเฟรม 4.5 น่าจะตอบโจทย์ดีกว่านะ เพราะว่ามันโค้งกว่ามันกลิ้งกว่า คู่นี้ไม่ได้กลิ้งมากขนาดนั้น แต่มันก็พอช่วยให้เรากลิ้งไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับ จริงๆ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมเพิ่งรีวิวไปก็คือ 361 Pop Blaze ที่เป็นจ็อกกิ้งรองเท้าที่เน้นการจ็อกกิ้งการ walking มากกว่า ถ้าเกิดใครอยากจะได้วิ่งเพิ่มจังหวะความเร็วขึ้นมาหน่อยจาก 361 Prop Base นะครับ ก็แนะนำตัวนี้ได้เลย 361 Half Run 2.0 นะครับเพื่อนๆครับ แล้วสีดำของผมเนี่ยสวยเลยนะ ใส่ไป run club ได้แบบไม่อายใครนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เขานิยมสีดำกันใช่ไหมแต่งตัวต้องแบบคุมโทนดำสนิทนะครับ คู่นี้ดำแล้วพรางตัวมาก ดูไม่ออกว่าเป็นยี่ห้อไหน <laughs> มองไกลๆแล้วก็โอเค match กันนะครับดำล้วนทั้งตัว ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจะตอบโจทย์นะสำหรับมือใหม่ ส่วนถ้าเกิดเป็นคนที่วิ่งมานานแล้ววิ่งมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ อยากได้รองเท้า Daily Trainer อยากลองอะไรใหม่ๆ กับชีวิตดูนะครับ ก็ 361 Half Run 2.0 คู่นี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งได้นะครับ เพราะราคาไม่แพงเลยนะพันกว่าบาทเอง เป็นรองเท้า Daily Trainer แบบสบายๆ ในราคาที่เบาๆ ใส่ไปทำงานก็ยังพอไหวนะ เท่าที่ผมลองใส่วิ่งช้าๆ วิ่งเดินธรรมดาเนี่ย พอได้อยู่ไม่ได้แย่มาก ด้วยความที่รองเท้ามันไม่ได้นุ่มยวบโคลงเคลงจนเดินลำบากอะไรแบบนี้ผมว่ามันเลยพอตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับการใส่เดินในชีวิตประจำวันก็ได้ ถ้าไม่ติดว่าดีไซน์มันเป็นแบบดูเป็นรองเท้าวิ่งนะ แต่บางคนอาจจะสะดวกใจที่จะใส่รองเท้าวิ่งไปเที่ยวไปทำงานอะไรแบบนี้หรือบางคนแบบว่าก็โอเค ไม่ได้ติดอะไรอยากได้แบบคู่เดียวจบนะครับ แต่บางคนก็แต่อาจจะมีอีกหลาย ๆ คนที่บอกว่าไม่ได้ฉันต้องแยก ระหว่างรองเท้าวิ่งกับรองเท้าไปทำงานต้องแยกกัน อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ budget ของแต่ละคนว่ามีอยู่เท่าไหร่นะครับ ส่วนระยะทำการของคู่นี้นะครับ ผมใส่คู่นี้ไกลสุดก็คือประมาณ 13 เพราะนั้น 5 โล 10 โล ไปได้หายห่วงนะครับ ผมว่าจริงๆมันไปถึง half ได้นะ คือเสียดายถ้าเกิดผม คือถ้าไซส์ผมมันตรงกว่านี้ตรงในความหมายผมคือผมบวกมา 1.5 นะ ผมคิดว่าคู่นี้ไปได้ แต่คู่นี้ถ้าเกิดจะให้เลือกจริงๆนะ คือถ้าจะให้ใส่คู่นี้ไปซ้อม half มาราธอน 21 โลเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัดสินใจอีกนิดนึง เพราะว่ามันรู้สึกว่าแน่นเท้าไปหน่อย กลัวว่าเวลาที่วิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเท้าเรามันขยายแล้วมันจะเสียสีนะครับ อันนี้กลัว ก็คิดว่าถ้าจะใส่คู่นี้ไป half ผมต้องบวกมาเป็น 1.5 เหมือนที่เคยใส่แบรนด์ 361 รุ่นอื่นๆนะอันนี้เหมือนไซส์มันจะผิดมันบวกมาแค่1เซนเองอ่ะ ก็งงๆเหมือนกันนะครับ คือเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนจะซื้อรองเท้ารุ่นนี้นะครับ คู่นี้นะครับ ถ้าคุณใส่ตรงไซส์บวก1อ่ะ คุณก็ใส่ตรง EUR ไปได้เลยแหละไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเป็นอย่างผมเนี่ยปกติจะบวกมา 1.5 เซนเนี่ย ไอ้คู่นี้มันจะแปลกๆ เพราะ 43 EUR มันจะไม่ตรงกับ 9.5 US แต่ในตารางเนี่ยมันบอกว่าตรงกับ 9.5 US นะ แต่พอส่งมาให้ดูจริงๆเนี่ยส่งมาถึงบ้านแกะกล่องมาดูอ้าวกลายเป็น 9 US ซะงั้นนะครับ ก็แปลกนิดนึงนะครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าของมันมาจากจีนนะครับ <laughs> แกะแล้วใส่แล้วก็คือไม่รู้จะส่งกลับไปยังไงไม่รู้ ถ้าเกิดใคร มีคำแนะนำยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับ มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเราสั่งของมาจากจีนแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะใส่แล้วมันจะพอดี fitting กับเท้าเราได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอ๋อแล้วก็ฝากไว้นิดนึงใครที่ชอบรองเท้านุ่มๆเลยนะ ก็ข้ามคู่นี้ไปได้เลยนะครับ ใครอยากได้เด้งแรงๆนะครับ เอาไปซ้อมแบบทำความเร็วมากหน่อย มากกว่าการวิ่งแบบeasy นะครับ ก็ข้ามคู่นี้ไปได้เลย มันมีทั้ง Flame 4 Flame 4.5 นะ หรือจะเป็นตัว Racing เอาแบบ speed จี๊ดๆอย่างFurious Future 2.0 อะไรแบบนี้นะครับ รองเท้าคู่นี้มันคือ Daily Trainer ที่ไม่ได้เหมาะสำหรับการเอาไปแข่งขัน หรือเอาไปซ้อมพวกทำความเร็วจัดๆ มันเป็น Daily Trainer นะครับเพื่อนๆ ฝากเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับยังไง อย่างที่บอกไง เราต้องมีรองเท้าหลายคู่ เพื่อเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์การซ้อมของเรานะครับ ก็ทั้งหมดคือความเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้นะครับ 361 Half Run 2.0 นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์พูดคุยกัน ใครซื้อได้ราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ โอเคเรากลับมาที่เดิมของเรานะครับ 361 Half Run 2.0 นะครับ ผมไม่เคยลองรุ่นแรก ผมเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมาถึงก็กระโดดมารุ่น 2 เลยนะครับ ก็อยากฟังความเห็นของเพื่อนๆนะครับว่าคิดอย่างไรบ้างกับรองเท้าคู่นี้ ใครเคยใส่รุ่นแรกมาแล้ว Half Run 1.0 ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีสิว่าประทับใจอะไรในรุ่นแรกหรือเปล่า แล้วคุณจะไปต่อกับรุ่นที่ 2 ไหมนะครับ ช่วยบอกกันหน่อยนะฮะข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ โฟมใช้โฟมที่มีชื่อว่า Extreme Light นะครับ น้ำหนักคู่นี้เบา 237 กรัมในขนาด 9 US 43 EUR นะครับ แล้วก็ส้นเท้าสูงที่ 30 หน้าเท้าสูงที่ 24 นะครับ drop คู่นี้อยู่ที่ 6 ราคาขายผมได้มาที่ 1,100 บาทเท่านั้นเองนะ แต่ขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับ ใครได้ราคาดีเหมือนผม คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ หรือใครอาจจะบวกแพงกว่านิดนึง 1,200 1,300 ก็อย่าน้อยใจไป อย่าเสียใจนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันแพงกว่านิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนะ หลักร้อยเอง แต่ถ้าเกิดได้รองเท้าที่มันถูกโฉลกกับเราแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมใครที่อยากพูดคุยกันต่อนะครับกับเรื่องของรองเท้าวิ่ง แล้วก็คุยกันสัพเพเหระเรื่องวิ่งทุกๆเรื่องนะครับ แล้วก็ขอชวนเข้าทีมนะฮะ 5KRC เราจะวิ่ง 5 โลตลอดไปกันด้วยนะครับ สแกน QR ท้ายคลิปนะครับ และไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดครับ แม้ว่าราคามันจะประหยัดแค่ประมาณ 1,100 บาทเท่านั้น แต่มันจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ